อ่า สวัสดีครับ คนที่เล่น Phantom Forces ทั้งหลาย วันนี้ผมมารีวิวปืนใหม่ เอ็น ที ดับเบิลยู ยี่สิบ หรือ เอ็น ที ดับเบิลยู ยี่สิบ อ่า damage หนึ่งร้อยสิบถึงเก้าสิบเก้า fire rate ยี่สิบแปด กระสุน อ่า ในแม็กมีสามนัด รวมรังเพลิงอีกเป็นสี่มั้ง ไม่รู้ แต่เราก็เข้าไปเล่นเกมเลยดีกว่า เราไม่พูดอะไรมาก เพิ่งซื้อมาใหม่ ปืนมันร้อน อ้า ตาย โอ้โห โดนแคมป์ฐานแล้ว อ๋อ my god ต้องหาที่เกิดใหม่ อ่ะ โอ้ย นี่แน่ นี่แน่ ยิงแล้วปิว อะ อะไรกันเนี่ย อยู่กันเต็มไปหมดเลย โอ้โห หาด่านดีๆไม่ได้เลย ด่านนี้แหละ ตัวนี้ข้อเสียก็คือการที่เราจะต้องเอาขาซ้าย เราต้องนอนก่อนหรือนั่งก่อน ถึงจะยิงได้ ถึงจะเล็งได้ ก็ข้อเสียมันก็ใหญ่หลวงพอสมควร ใช้วิ่งยิงได้ไหม ไม่ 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 อย่าคิดที่จะวิ่งยิง เหมือนผม ใช่แล้ว นี่ไง เพื่อนเปลี่ยนที่สักที อ้า ก็ยังไม่พ้น ทำไม เออโอ้ เราโดนแคมป์ฐาน เราต้องวิ่งไปที่อื่น ถึงเราจะรอด นะฮะ โอ้โห ไม่ทันได้ควักปืน เล่นด่านแคบซะด้วย เอาปืนนี้มาเล่นด่านแคบคิดยังไง ก็นะฮะ อ่า ได้เลยอยู่ คนแคมป์ทั้งสองคน โอ้โห เจ็บ เจ็บ อ่ะ ของเราโดนแคมป์ฐานอย่างน่าสงสาร ออกไปหนึ่งที อ้าวโห ทำไมกัน นี่แน่ แคมป์เหรอ เฮ้ย โอ้โหปิว รอดมาได้อย่างไรอ้ามันเยอะเออเฮอ ไม่ได้ไปไหนอะอยู่แค่ฐานเนี่ยแหละ อืม สองตัว อีกตัวหนึ่ง อ้าวโห พวกเราสามารถทำอะไรได้บ้าง นอกจาก โดนเขายิงอย่างน่าสงสารแล้ว โอ้โห นี่ก็ โอ้ เปิดจุดเล่เวอร์ ตายแน่ๆเลย ตายแน่ๆตายแน่ๆแตกแน่นอนเลย ยิงไม่โดนน่ะ ยิงไม่โดน อ้าว โอ้โห มีคนเอาปืนไปเล่นด้วยเฮ้ย อ้าว ทำไมเขาถึงแคมป์กัน เพื่อที่จะได้คิวเยอะๆเปล่าเพื่อที่จะ ได้ อี พี เยอะๆมากกว่า โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โหโอ้โห เฮ้ย นี่นี่ ป้า ปืนไม่เหมาะจริงๆไม่เหมาะเลยสักนิด ไม่สมควรเอามาเล่นในด่านแบบนี้ โอ้โห นี่ไง เดี๋ยวเป็นสุขตรงนี้สักที ไม่ตาย damage หนึ่งร้อยสิบแต่ไม่ตาย โอ้โหปิวไปละ ลงมาครับลงมาแอบ เอ้าล่วง ทำไงดีขึ้นไปใหม่ เฮ้ยล่วงอีกละ โอ้โห ชีวิตนี้ไม่ได้ดูอะไรหรอกดูล่วง ดีจริงๆ อืม อืม ยิงไม่โดน เขารู้ไหมน่ะ เขารู้นั่นน่ะ เฮ้ย โดนด้วยเออตายแล้วที หืม หืม โอ้โหไม่ตาย โดนอย่างนั้นก็เลือดเหลือเก้าเก้าไม่ตายให้เพื่อน สารต่อ โป้ง โป้ง กระสุนให้มาเยอะนะ โป้งสองตัวอ้า ไม่นะไม่นะอย่าทำผมอย่าทำผม ได้คิวอีกแล้วเขาจะยิงทะลุมาแน่นอน รู้ว่าอยู่ทางนี้ อืม อ้าว ตาย ก็สำหรับผมผมก็คิดว่าดีอยู่ สำหรับสายแคมป์ เพราะว่า นัดเดียวตายแล้วต้องนอน ก็อาจจะขยับอะไรไม่ได้บ้าง ระหว่างเล็งเราขยับอะไรไม่ได้เลย เราขยับเราเดินไม่ได้สิจะเรียกว่าขยับไม่ได้เราเดินไม่ได้ ระหว่างเล็ง แต่ก็เป็นปืนที่ดีเพราะว่าไม่ย้อยมาก damage ก็แรงแต่ที่เห็น นัดหนึ่งไม่ตายนั่นก็มันภาพลวงตานะฮะ ก็ภาพลวงตา แต่ว่าซื้อดีไหม ถ้าอยากซื้อมาลองเล่นก็ เชิญเลยครับ เชิญเลยคุณอยากเล่นเชิญ ปืนนี้ ถ้า เอาอยากเอามาเล่นจริงๆเชิญครับแต่ถ้า อยากจะ เล่นแบบจริงจังก็ ปืนอื่นนะครับอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี ไม่ดีสำหรับคนที่ชอบวิ่งยิง หรือเปล่า <laughs> อ่ามันมันไม่ดีนั่นแหละนั่นแหละก็ ถามว่า สรุปแล้วก็คือปานกลางครับ ปืน ถามว่าถามเต็มสิบ ผมให้ห้าก็พอ ก็แค่นี้แหละครับ ผมโดนยิงมามากพอละแต่ผมไปปั๊มคิวต่อ คลิปอะไร คลิปต่อไปอยากให้ผมทำอะไรก็ ใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ ไปก่อนนะครับ บุย